ครับก็วันนี้มาเดินตลาดเซฟวันกันนะครับ สมกับ ราคาสมราคาตลาด เปิดท้ายที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานจริงๆนะครับสำหรับตลาดเซฟวัน แล้วก็ในบรรยากาศหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ โอ้โห มันได้บรรยากาศส่วนผมเนี่ย แต่งตัวก็ ไม่คิดว่าจะหนาวนะครับ ก็มาตามสภาพ นี่แหละครับ คนที่พร้อมเขาก็ มาเดินเป็นคู่ ส่วนผมมาเดินเป็นขี้ แต่ไม่เหม็นเท่าไหร่นะครับ ขี้นี้ <laughs> ก็ ไม่มีเสื้อกันหนาวอะไรต่างๆ ก็เดินไปแล้วครับ ประเภทว่าซื้อไม่ได้ซื้อก็ เดินเหิดเดินดูไว้ก่อน ก็มีความสุขตามประสา คนชอบแสวงหาตลาดนะครับ ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มจะหลงเพราะว่าจริงๆแล้วอยากไปในโซนของอาหารก่อนนะครับ แต่ก็เริ่มจะหลง ตลาดนี้ก็ดีหน่อยนะครับ ไม่เก็บค่าจอดรถให้จุกจิกรำคาญใจนะครับ อันนี้เป็นโซนโซนของการจอดมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนโซนที่ผมจอดรถยนต์เนี่ย ตอนนี้ ผมเริ่มจะ หาไม่ถูกแล้วนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมจะเดินหา จุด ที่เป็น ร้านอาหารที่เป็นโซนอาหารนะครับ เพื่อที่จะ หาของทานก่อนนะครับ เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน นี่แหละครับ สุดลูกหูลูกตา บางจุดก็มีรถบริการนะครับ ตลาดเซฟวัน นี่ผมคิดว่าอยู่ที่เวียดนามนะครับ เพราะรถมอเตอร์ไซค์เยอะ ก็เข้าออกสะดวกนะครับ นี่นะครับ มาในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่จะมีรถ บริการนะครับ เพราะว่าจะเป็นร้านที่อยู่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับ ไม่ใช่ประเภทเปิดเห็นไหมครับ คนเยอะจริงๆโคราชเนี่ย มากมายเลยทีเดียวนะครับ ท่านอยากได้อะไรก็มีหมดนะครับ ทุกอย่างมีหมดครับ เหลือแต่ตังค์อย่างเดียวครับที่ไม่มีครับ เรียกได้ว่าทุกอย่างให้เลือกหาได้เลย เหลือแต่ตังค์อย่างเดียวที่ หาไม่ทันกับการจ่าย นี่จะเป็นโซนของการตัดเผ้าตัดผมนะครับ ร้านนวด โอ้ยผมเลยอยากนวดเท้าจริงๆเลยนะครับ เพราะเริ่มเดินเหนื่อย มาจากที่พักนั้นเหมือน จะเป็นหานะครับ แต่พอได้มาสัมผัสบรรยากาศก็เดินได้สบายดี นี่นะครับ ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ โซนนี้ก็ยังเป็นโซนร้านเสริมสวยอยู่นะครับ ไม่ว่าท่าน อยากได้สไตล์ไหนนะครับ มีหมดนะครับ นี่แหละครับ ผมถึงไม่แปลกใจว่าทำไมมีลานจอดรถเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็ไม่จุกจิกกับการเก็บค่าจอดรถอย่างที่ผมเรียนไว้ นี่แหละครับ เยอะแยะมากมาย ส่วนโคมไฟที่ประดับตกแต่งก็แตกต่างกันไปนะครับ ตอนนี้จะเป็น ถังกลมๆนะครับ อืม มีสไตล์ทุกส่วนนะครับ ทำดีครับ ทำดี อันนี้จะเป็นโซนอาหารอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ ที่ผมคุ้นเคยนั้นจะเป็นแบบ outdoor นะครับ ไม่มีหลังคงหลังคาแบบนี้นะครับ นี่ก็ยังเป็นโซนปลาปลาอยู่นะครับ อ่า แล้วผมก็จะ ไปในโซนของอาหารที่เป็น outdoor นะครับ วัยรุ่นคน เยอะมากจริงๆนะครับ ลมหนาวๆ ได้ของอุ่นๆอย่างนี้นะครับ ก็คงจะ work อยู่พอสมควรนะครับ อีกโซนหนึ่งครับ อีกโซนหนึ่งผมยังไปไม่ถึงในจุดที่ปรารถนาก็ต้องพาตัวเองไปนะครับ ก็เหมือนวัวหลุดจมูกแล้วนะครับ วันนี้ ไหนๆเข้ามาโคราชก็ต้องสัมผัสบรรยากาศให้ครบถ้วนรอบด้าน ของสลากพัดก็กองสลากพัดนะครับ มาเจอตรงนี้เนี่ยก็ มากมายมันต้องถูกสักใบ แต่สิ่งที่เราเลือกไม่ค่อยถูก นี่แหละครับ เป็นจุดที่ ผมคุ้นเคยในเนี้ย มันก็จะนั่งง่ายหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว ไหนๆก็ถ่ายแล้วนะครับ ก็ต้องถ่าย อ่า อังซ้อม อังซ้อม อ่า นี่ก็คือ สดบ้าง ดองบ้างนะครับ คึกคักมากนะครับ วันนี้คึกคักมาก อืม นี่นะครับ โตมอังซ้อม มีทั้งในโซน indoor แล้วก็มีในโซน outdoor นะครับ นี่คือ Street Food Thailand นะครับ Street Food Thailand โอ้โห วัยรุ่นเยอะจริงๆนะครับ นี่สายหมูสายเนื้อต้องชอบนะครับ นี่อาหาร จะเป็นเบเกอรี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพด ไก่ทอดหาดใหญ่อยู่ที่ไหนก็ไปถึงนะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ หาดใหญ่แท้นะครับ อืม พวก ของดองยำนี่ เป็นเทรนด์ที่มา นานพอสมควรแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำส้มคั้น นี่นะครับของกินแบบไทยๆ นี่ขนมเบื้องนะครับช่วงนี้ก็มาแรงนะครับขนมเบื้อง แล้วก็ของผัดนะครับ ราคา เบาๆแต่กินหนักท้องดีนะครับ กล้วยปิ้งของปิ้งนะครับ ผมกำลังหาร้าน ข้าวขาหมู อันนี้เป็น กะเพรานะครับ นี่ของผัดนะครับ
ร้อยเทียนเลยจ้าทุกคนได้ค่ะ
อันนี้ไก่ทอด อืมครัวปักใต้เจ้าเก่าโค้งวัดสารวันนะครับในครัวปักใต้อาหารใต้ครับอาหารใต้ อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ อืมใช่ครับเมื่อกี้บอกว่าร้านขายอาหารญี่ปุ่นเยอะนะครับช่วงนี้ อ่านี่ <laughs> อันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับหลายท่านอาจจะชื่นชอบมาแล้วครับ นี่ทอดกระเทียมแบบฉ่ำๆนะครับ กลิ่นก็ตลบอบอวนไปเห็นไหมครับอาหารญี่ปุ่นของเขาก็เด็ดนะครับ มีทุกชาตินะครับสำหรับสตรีทฟู้ด รวบรวมไว้ที่ตลาดเซฟวันแห่งนี้นะครับเริ่มเป็นอาหารไทยๆ
ต้มยำร้อนๆเลยพี่แม่ก่อนได้ค่ะทอดหมกไก่จ้า ได้เลยนะคะ
การจัดร้านก็ต้องสวยๆนะครับ พวกยำ
ได้ใส่ถุงสั่งได้เลยนะจ๊ะ แล้วได้รวมนะ
อ่านี่นะครับขาหมู กระทะยักษ์นะครับ ขาหมูกระทะยักษ์ นี่มาถึงขาหมูกระทะยักษ์แล้วนะครับ อันนี้ไข่ทรงเครื่องนะครับ อันนี้หมูกระทะ ย่างสำเร็จนะครับก็จะเป็นของ มีซาวมีซาว
ห่อละยี่สิบสามห่อห้าสิบครับข้าวผัดรวมได้ครับ
ก็คือมีผัดนะครับ น่ากินน่ากินอยู่ เอาเป็นว่ายิ่งดึกยิ่งคึกคักจริงๆนะครับตลาดนี้ เดี๋ยวเราก็จะซื้อไปแล้วก็หาที่นั่งกินนะครับ อืม ทาโกยากินะครับ ผมเก็บรายละเอียดได้ไม่หมดแล้วนะครับ ในนี้ก็จะเป็นในโซนของน้ำปั่น เอาเป็นว่าจะปิดท้ายตรงนี้ด้วยขนมไทยที่วิจิตร สวยๆนะครับ แล้วก็จะเลือกซื้อของเพื่อไปทานที่จุดนั่งรวมกันนะครับ นี่คือ วุ้นแล้วก็พวกของลูกชุบนะครับ ที่สวยๆ ลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้